เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke AI จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่ เด็ดเด็ดค่ะ ช่วงนี้ช่วงที่หนึ่งนะคะ สนับสนุนโดยตู้เย็น AI จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ค่ะ และ วิกซอโกค่ะ ไม่คิดจะช่วยอะไรเลยเหรอ ไม่คิดจะ ทักทาย หรือว่าไม่คิดจะพี่ไก่
อะไร
อะไรเนี่ย เข้ารายการแล้วยังนั่งหม่ำๆอะไรอยู่จ้าไม่ทักทายเลย
เขาบอกว่าเทศกาลเจ ฉันก็แต่งชุดขาวมาฉันก็มากินเจไง
แล้วยังไงมันอร่อยถึงขนาดไม่หันมาเลยเหรอ
คุณขาเต้าหู้ทอดกับกรอบ กับน้ำพริกเจ สูตรไม่ใส่กระเทียม ตาแม่ประนอม
มันคือ
ต้องให้เขา
ให้หนูชิมคำได้ไหม
เอาไหมเอาสักนิดนะ
<laughs> นี่ระหว่างชิมกันไปคุยกันไปนะคะพี่ไก่
อ่ะ คุณ ว่ามา
หนูจะบอกพี่ไก่หนูตีตีหล่อ
ตีหล่อเข้ากับเทศกาลกินเจวันนี้ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเจอตีตีก็ตีเจ
ไม่ต้องห่วงเลยเจจริงๆเลย
เดี๋ยวก่อน นี่แต่เราก็อายเขานะถ้าเผื่อเรากินด้วยเขาอยู่เนี่ย
เนี่ยหนูไปทิ้งเลย
ไม่ให้เขากินเก็บก่อน
ให้หนูไปเก็บหนูไปเก็บ
เดี๋ยวไปเรียกเขามา
โอ๊ยหนูว่าไม่ได้เก็บหรอกเอาไว้กินเองค่ะ
ไม่ยังนินทาอะไรยักษ์
<laughs> เปล่าค่ะหนูบอกพี่ไก่ใส่สีขาวขึ้นค่ะ
คือนะคะเอาว่ามาเล่าเรื่องของเรา
เอามาค่ะแขกรับเชิญวันนี้นะคะ
มาจากไหนที่ไหน
มาจากละครนะคะเรื่องแสนรักนะคะ
แสนรัก
หนุ่มตีไมตรีดีมากเลยค่ะ
เหรอเราก็จะ แสนรัก
นี่
มาเราก็เถอะ
ไปค่ะ มาค่ะขอต้อนรับน้องตีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญครับน้องตี
สวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับพี่ผัดไทย
เชิญค่ะ
อ๋
ครับ
น้องตีมากับน้องซินนะ
อ
ครับ
คะน้องซินตินาพรค่ะ
น้องซินนะครับคุณอาพรนี่น้องตีมาจากแส
ครับ แสน
แสนรัก
นร
รักครับ
ัก
นะค
ผม
เชิญนั่งเลยคร
ะ
ครั
บั
บ
ละครแสนรักนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมแบบให้ชื่นใจหน่อยเช้าๆ
ได้ครับเป็นคนเหนือแนะนำเป็นภาษาเหนือได้
เอา
โอ
ไหมครับ
ได้สิ
้ ยินดีเจ้า
ได้ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมตีธนพลนะครับมีสโลแกนตัวหนาสโลแกนก็คือว่าผมไม่ได้เป็นคนจุเปิ้นเมาบ่เอาเปิ้นแต่ผมเป็นคนฮักนักแกฮักตั๋วคนเดียวนะครับ
โอ้ ย
นี่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
พักตัวคนเดียวทำไมไม่มองมาทางนี้ล่ะ
<laughs> คนเนี้ย ฮักอันนั้นฮักคนเดียวอันนี้ขอฮักปี้
ครับ
จากหัวใจแต่ได้ก่อครับ
โอ้ ตาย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 แล้ว ตีพูดแล้วเนี่ยประชาชนคนดู4 ล้านกับคนเป็นพยานนะจะมาเปลี่ยนคำไม่ได้ง่ายๆนะจ๊ะ
เป็นพยานนะ มีคนมองแรงครับมีคนมองแรงครับ
เออ เออเออ
เด็กมันอยู่เป็นไงหนู
นะ
ขอบคุณครับ
วันนี้มากับเพื่อนชื่อคุณซิน
คุณซิน
ใช่ครับ
ยังไงคะ
อะไรยังไงคะทำไมถึงสนิทเป็นเพื่อนกัน
เรียนมหาลัยมาด้วยกัน
อ๋อคนเหนือเหมือน
อ๋อ
ค่ะ
กัน
ค่ะ
เป็นคนเอาเป็นคนกรุงเทพ
ไม่ใช่ครับเป็นคนภาคกลาง คน
เป็นคน
ใช่ค่ะ
กรุงเทพ
แต่
กรุงเทพ
ครับ
ว่าเรียนมหาลัยด้วยกันมาที่เกษตร
ครับ
นะคะพูดถึงเรื่องการทำอาหารเนาะรู้นะคะมารายการนี้ก็ต้องทำอาหารใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
วันนี้ใครรับหน้าที่ทำอาหารคะ
ช่วยกันค่ะ
ช่วยกันครับ
อ่า
ช่วยกัน
ผม
ฮะ
เนาะ
ช่วยกันปรุงครับ
ช่วยกันปรุงวันนี้จะทำอะไรให้พี่สองคนได้ชิม
ช่วยกันปรุง
เราวันนี้เราจะมาทำผัดไทยให้พี่ผัดไทยได้ชิมแล้วก็พี่ไก่ได้ลองชิมด้วยครับ
แล้วของโปรดที่ชอบทานเนี่ยคือผัดไทยหรือเปล่า
ครับ
ส่วนตัวของสินใช่ค่ะเป็นผัดไทยใช่ค่ะ
จึงชอบทานผัดไทยใช่ไหมล่ะแล้วเคยทำมาก่อนไหม
มีได้ทดลองหรือว่าชอบชิม
ช่วย คุณแม่บ้าง ช่วยแม่อยู่บ้างค่ะ
อ่า
ชื่ออยู่บ้านแล้วตีลาเคยทำมั้ง
ครับ คุณตีมี จริงๆได้เห็นการทำผัดไทยตั้งแต่เด็กครับเพราะว่า
อ๋อ
ข้างๆบ้านตีจะเป็นร้านผัดไทยที่อร่อยมากแล้วก็ไปซื้อกินประจำ
อ่าฮะ แต่พี่ผิดกับพี่เนอะพี่ชอบกินอาหารเหนือเจ้า
ครับ นี่แค่อาหารเหรอครับ
โอ๊ยตายตายตายไปเถอะไปทำกับข้าว
วันนี้น้องตีกับน้องซินเราจะมาสำแดงฝีมือทำผัดไทยให้พิธีกรทั้งสองท่านได้กินกันนะครับรสชาติจะขนาดไหนช่วงหน้ารู้กัน เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เป๊ปซี่
หมอ
คนเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ปากหวานขี้จุมันน่าจะดีเนี่ย
ค่ะพี่ไก่หยุดแอลผู้ชายค่ะตอนนี้เดี๋ยวเข้าช่วงที่2ของรายการก่อน
ค่ะอะไรล่ะ ว่ามา
นะคะช่วงนี้นะคะก็สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมและเป๊ปซี่จ้า
เป๊ปซี่ค่ะ
วันนี้ทำอะไรนะ
วันนี้ทำผัดไทยครับ
ผัดไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ผัดไทยเราก็ต้องหวานหวานนำหน่อยนะ
คุณพูดไปเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมของ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมนะคะน้ำบ๊วยเจี๋ยตราแม่ประนอมไว้ให้ด้วยรสชาติกลมกล่อมนะคะผลิตจากเนื้อบ๊วยแท้ๆนะคะ
ครับ
น้ำบ๊วย 2 in 1 ค่ะจิ้มเพลินชงอร่อยจ้าไปลุยค่ะ
และผัดไทยสูตรน้องตีแล้วก็มีวัตถุดิบดังนี้นะครับนั้นอ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำกันได้เลย
เดี๋ยวพี่หั่นนี่ให้
ครับ
คุณหั่นนี่ใคร
โอเคค่ะ
แต่อย่าเพิ่งเปิดงั้น
ลงกระทะตรงนู้น พี่ผัดหยิบไอ้นั่นมากุ้งแห้งให้น้องด้วย
มีกุ้งสด
ได้ไหม ไปคั่วกุ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแยกไว้
เอากุ้งนี้ปะ
ระหว่างนั้นคุยกันไปได้เลยว่าทำไมถึงสนิทสนมกันขนาดนี้ไม่เบื่อกันบ้างเลยเหรอ
กุ้งแห้ง นั่งเล่นบอร์ดเกมด้วยกันตลอด
มีกันอยู่แค่นี้ไม่มีใครคบใช่ไหม
ไม่เอาอ๋อ กลัวเพื่อนเริ่มโคเพื่อน
กลัวเพื่อนเลิกคบรู้ความลับเยอะค่ะ
อ่ะหอมอ่ะ
หรอ นี่ถ้าตีเลิกคบซินเมื่อไหร่บอกพี่จะไปแทนซินเองนะจ๊ะ
หอม
อ่ะลูกมาปอกหอมก่อน
แย่ละ
ได้เลย
เดี๋ยวนะลูกนะ
ครับ
ใส่กระเทียมไหมคะหรือไม่ต้องหรือใช้หอมแทน
นี่ค่ะใส่หอมค่ะ
โอเค
สนใจกระเทียมไหมครับ
กระเทียมไม่เอาไม่เอาลูก
ไม่เอาเนาะ
เอาน้องลำลาน้องไม่ลำลาคุณฉันไม่ได้ถามคุณจะถามน้อง
เอารอ โอ๊ยขอโทษค่ะแหม
เราต้องทำซอส
ต้องเต้าหู้ด้วย
เต้าหู้อยู่นี่แล้ว
ตู้อยู่
ใช
ลูก
นี่ค่ะ
่ โอเค
แล้วซินตอนนี้ซินทำอะไรอยู่บ้างคะ
หนูทำมีงานประจำค่ะอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
นี่เอานี่ลูกเอา
เหรออยู่จุฬาภรณ์
ช้อน
ใช่
จบพยาบาลมา
จบ จิตวิทยากับตีมาค่ะแล้วหนูก็มาดูแลนักศึกษามาแบบทำงานพัฒนานักศึกษาอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
อ่าฮะ ค่ะ แล้วพี่ตีล่ะมีอะไรนอกจากแสนรัก
ครับ
แสนเลิฟ
มี ซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับ
เหรอครับ
ครับเรื่อง Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักครับเรื่องนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
ตีเล่นกับพี่มาสุเป็นซีรีส์วายครับที่จะ
อ๋อเหรอ
on ปีหน้าครับ
ว้าย
ตั
เห็นไหม
กก่อนกันนะลูกนะตักรอไว้ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วไงต่อ
ครับ
แล้วหนูก็ทอดกุ้งเนาะลูกเนาะ
คะหลังจากนั้น
ทอดกรุง
เปลี่ยนกระทะไหมคะหรือไม่เปลี่ยน
ไม่จะได้หอมไงพี่ไก่
อ๋อใช่จะได้หอมน้ำมันเนาะ
เจ้า
เจ้า
หรือพี่ไก่จะหอมแก้มน้องล่ะ
เอ้ย่
นี เนี่ยอันนั้นจะยากอะสิ
อ้าวหนูเอากุ้งลงลูกรวบไป อ่ะลูกอ่ะตีเข้ามา
ตีเข้าไป
เออ
โอเค
ผัดไปเลย
แต่ปกติเวลาอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะติเขาจะเป็นคนทำให้เพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
กิน
อ๋อ
เพราะกลัวจำเป็น
ความหวังของเพื่อนที่จะได้ทานอาหารอร่อยๆพี่ว่าไม่ต้องทานก็นั่งมองก็อร่อยแล้วเนาะพี่ว่า
ใช่ค่ะ
อุ้ย
วันนี้ไหม
เอาแล้วล่ะ
ครับ
เอาให้สุกก่อนนะพี่ผัด
ดูกันนิดหน่อย
เดี๋ยวผัดกับ
น้ำเขาไม่ได้ปรุงไง
เดี๋ยวทำน้ำตาล
เราก็ต้องหาสิ
เอาน้ำตาลมาลงหลูน้ำตาลปี๊บ
อีกหน่อยไหม
นี่จานนี้นี่ผสมให้แล้วใส่กี่ช้อนครับ
มา ว่าไง ว่าไงว่า
สักสอง
ใส่อย่างที่อยากใส่ให้นะจ๊ะ
สาม
เนี่ย
เย้
ใส่ให้หมดเลย
เอาอีก
อ้าว <laughs> ประมาณหนึ่ง
เอาลูกอ่ะ
ครับ
เปิดไฟไป
เปิดไฟเนาะ
ให้แรงๆให้มันเดือดแล้วก็
อันนี้เราทำผัดไทยครั้งแรก
ลงไป
เคยยืม
เลยไหมคะ
มีค่ะหลาย
อ๋อ
หนู
อันแล้วค่ะแต่
มี
อะไรครับ
ผัดไทยที่ทำไปเนี่ย
หมุนกวนให้มันแตกกัน
คนทำก็ไม่น่ารักอย่างนี้เนาะส่วนมากจะเป็นหญิงชราที่อยู่ข้างๆ
โอ๊ยเจ็บมาก
ไม่เป็นไรแม่
เจ็บจังเลยอ่ะ
ครับ เอ็นดูเอ็นดู
โอ้ยเอ็นดู
หล่อน
เด็กบอกเอ็นดู
เอ็นดูครับ
ใส่เลยนะคะ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้ว
ต่อไป
นิดน
เดือดแล้วเดือด
เติมพริก
ึง
แล้ว
สักหน่อยสักหน่อย
สีมาแล้ว
อีกหน่อยนะ
แซ่บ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 
กุ้ง
อ่า
แหมอยากจะทำเหลือเกินอยู่ก็ตั้งไกลอยากจะทำม
<laughs>
ฉันน่ะเสนอหน้าอยาก
าก อยากจะทำเหลือเกินแม่คุณ
มันไส้ ผัดไปครับ
มะขามเปียกใส่ไปแล้วเรียบร้อย
ใส่แล้วลูกพี่ไก่ทำให้แล้ว
ใส่ไข่
ปลานิดนึง
อร่อยเลยใช่ไหม
ว้าวเค็ม
ไม่เค็มไม่เค็ม
ว้าวเค็ม
ไม่เค็มไม่เค็มตอนนี้เปรี้ยวหวานอยู่
ใช่ไหม
ชอบเหมือนตีเลยชอบกินเค็ม
คุณแหวกก่อนแหวก
แหวก
เราจะได้ไอ้นี่ใส่ไข่ลงไป แล้วเอาลงไปโกรก
ร้อยมันเซตตัวแป๊บหนึ่ง่
ใช
ไว้เขา
เซตตัวก่อน
รีบเนาะ อยากจะไปคุยกับเขาไงอยากนั่งคุยกับเขา
<laughs> อยากกินอยากกิน
ผัดไปเลยเอาใส่ลงไป
ถั่ว
อ้าว
โหพี่ไก่ก็ใจถึงนะ
น่ากินแล้วเห็นไหม
ใช่ละใช่ละ
ใช่ไหม
อ่ะลูกอ่ะ
หนูจะได้รู้
มาหักเงินจะไม่ได้นะ
จะไม่หักเทปนี้ใช่ไหมให้
อ๋อที่ให้ก็กลัวโดนหักเงินแล้ว
ก็ใช่อะแก คุณให้ฉันป้อนเองนะ
ค่ะ
อืม
ขาดอะไรครับ
เป็นไง
อย่าบอกนะขาดพี่ไก่อ่ะ
ขาดคน
โอ้ไม่เว้น
ใช่ขาดพี่ไก่ป้อนครับ
ไม่เว้นเลย
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยแล้วเหรอ
อร่อยแล้วครับ
จริงเหรอ
เปรี้ยวๆครับ
เปรี้ยวเค็มหวาน
เปรี้ยวๆเค็มหวานครบรสแล้วครับครบรสครบรสครับ
ได้ ครบรสเลยเหรอพริกไหมโอเคไหมเผ็ดเบา
เจอ
กำลังดีครับ
ๆกำลังดีนะคะ
กำลังดี
เอาอันนี้อ่ะโอ้โห
โอ้โห
กากัน เสร็จค่ะ พี่ไก่ก็ต้องมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะคะกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะคะตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะ
มีไว้ติดครัว
ขอบคุณครับ
อยู่ในครัวทำอะไรก็อร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย คุณผัดคุณมองสิคะคุณชื่อผัดไทยแล้วนี่ผัดไทยคุณเราให้คะแนนในความเป็นผัดไทยของที่น้องผัด
เอา จากภาพที่เห็นก่อนนะ
อ่ะ
ครับ
เอาจากตาเนื้อก่อนนะ
อ่ะ
ผัดไทยให้เต็ม10เลย
โอ้โห
มาช่วงตักให้คุณแม่เลยค่ะที่เหลือเราตักกันเอง
อ่ะผัด
เธอเราเป็นผู้หญิงเราต้องดูแลตัว
พี่ไก่ลองสักนิดหนึ่ง
เราต้องดูแลตัวเองใช่ไหมแม่
เองค่ะ เราเป็นผู้หญิงลูก
ปล่อยผู้ชายเขาดูแลกันไป
คนเราถ้ารู้ตัวก็ดีเหมือนกันนะไม่เดือดร้อนคนอื่นเขา
โอ้ยแรงจริง
เส้นดูดีเนาะพี่ผัดพี่เอากุ้งให้น้องดีกว่า
อุ้ยเสียสละ
ขอบคุณครับ
ไปลูกพร้อมไหมคะน้องตี
อืม
ไม่ต้องปรุงแล้ว พี่ไก่
อืม ทำไมพี่ไก่เงียบ
อยู่อ่ะ
ทำไมพี่ไก่เงียบ
ทำไมอยู่อ่ะ
รสมือเขาได้เนาะ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
คุณชิมดีด้วย
ครับ
พี่มีหน้าที่สัดคุณบอกพอมันก็จบแล้วมันก็ลงตัวพอดีเลยอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
อร่อยจริงๆอร่อย
อร่อยจริงค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
จริงๆคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อเป็นผัดไทยที่โอเคเลยนะ
ค่ะ
ทำขายได้เลยกินได้เลยขึ้นโต๊ะได้เลย
ทำขายได้เลย นะขึ้นโต๊ะได้ใช่
อ่ะ มีอะไรวันนี้ฝากถึงเขาได้เลย
อร่อยเนาะ
ครับก็ฝากติดตามละครของตีไว้ด้วยนะครับแสนรักครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่3 plus นะครับผมแล้วก็ละคร ที่ผ่านมานะครับของตีก็จะมีคุณหมีปาฏิหาริย์มีเรือนธาตุมีบุพเพร้อยรายนะครับสามารถติดตามย้อนหลังได้
อืม โอ้ ย้อนหลังได้
แล้วก็ซีรีส์เรื่องใหม่ที่ตีกำลังจะเล่นกับพี่มาสุนะครับเรื่อง
ครับ ครับ
Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรักฝากติดตามด้วยนะครับปีหน้า on air แน่นอน
อุ้ยน่าดู
น้องซินมีอะไรบ้าง
น้องซิน
ค่ะ
บอกได้เลย
ก็ฝากติดตามเพื่อนแล้วกันค่ะอยากให้เขาโด่งดัง
โอเคโอ้โหน่ารักที่สุด
ครับ
นะคะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะ
ขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณสร้างความสนุกสนานยามเช้าให้กับแฟนๆอลหม่านจานใหม่เด็ดนะครับ
ค่ะ นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับพี่ไก่ขอบคุณครับ
ับ
ะ
พี่ผัดไทยครับ
เด็ด
เด็ด สนับสนุนโดยไรฟรีกางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 แล้วนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย Lively ค่ะ ทิพยประกันภัย
ในช่วง
ช่วง
แต่งตัวมากินค่ะ
ช่วงนี้พี่ไก่จะไปร้านชื่อว่าร้านเถียนเถียนนะคะที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ต
ไปภูเก็ตเลยเหรอ
ไปภูเก็ตเลยค่ะร้านเถียนเถียนหรือข้างๆจะร้านของคุณแม่ลินจี จะมีขายพวกอะไรหลาย ๆ อย่างที่พี่ไก่รู้มาว่า มีทั้งขนมเขาเรียกโอเอ๋ว
โอเอ๋ว
ซึ่งเป็นโอเอ๋วของเขาเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ
เป็นลิ้นจี่มะนาวน้ำผึ้งด้วยอ้ายน่ากินมากแล้วเป็นข้าวต้มปูซึ่งเอาปูใส่ลงไปทั้งตัวเลย
พี่ Juicy
แล้วก็ต้มให้ทาน
ค่ะ
นะไปแล้วคุณ
ค่ะ เอาไปเลยเหรอ
เออ
เธอ เดี๋ยวพาสปอร์ตเอาไม่ต้องใช้เอาไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มาวินมันไปไหนเนี่ย
จ้าเอ๋ แอบมานั่งรอไงเพราะวันนี้ค่ะในช่วงแต่งตัวมากิน สวยขนาดนี้นะคะ
ชุดบ้าบ่ายยาหยาค่ะ
มาวินกับพี่ไก่นะคะในชุดบ้าบ่ายยะหยานะคะ อยู่ที่เมืองภูเก็ตค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้
มา
เราต้องมากินของหวานตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่หน้าร้านเทียนเทียนค่ะ
ดูสิ
ค่ะ
1 2 3
เยอะมากเยอะมาก
9 10 11ต้นนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน และที่นี่นะคะ
มันเป็นอาหารที่
ของหวาน
ของภูเก็ต
ใช่มีโอเอ๋ด้วยที่แบบ
มีโอเอ๋ด้วยใช่ไหม
ดังๆ แล้วก็ยังมีพุดดิ้งมะพร้าวแต่ต้องบอกก่อนที่ร้านเถียนเถียนนะคะ ยังมีอีกร้านหนึ่ง
ร้านอะไรคะ
ติดกันเลย ชื่อร้านมาดามลิ้นจี่ค่ะ
อ๋อที่เขาบอกว่าเป็นสตรีทฟู้ดเหรอ โอ้โห
สวัสดีครับพี่โก้
พี่กบครับนี่
อันนี้สตรีทฟู้ดไง
สตรีทฟู้ด
มาดามลิ้นจี่แต่เมื่อกี้
สตรีทฟู้ดเหรอคะ
สตรีทฟู้ดของแท้เลย
แล้วเมื่อกี้ร้านเถียนเถียน
เถียนเถียน
ของหวาน
ใช่
อันนี้เรามากินของคาว
ใช่แต่ความแบบสัมพันธ์จากร้านเถียนเถียนกับร้านมาดามลิ้นจี่เป็นมายังไง
เป็นยังไงครับ
เป็นร้านในเครือญาติเดียวกันครับมาดามลิ้นจี่ก็เป็นชื่อของคุณแม่ครับ
ถามว่าสตรีทฟู้ดในแบบร้านมาดามลิ้นจี่เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้าง
ของผมจะสตรีทฟู้ดที่แบบทานง่ายสไตล์ภูเก็ตนะครับก็เริ่มจากลูกชิ้นหมู
ครับ
นะครับก็เราจะมีน้ำจิ้มมะขามน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเป็นลูกชิ้นหมูปั้นสดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเมนูข้าวต้ม ซึ่งคนภูเก็ตอ่ะชอบกินมากตอนเย็นข้าวต้ม
แล้วทางด้านนั้นล่ะครับพี่
ก็กระเพาะปลาผัดแห้งครับผม
อ๋อ
แล้วก็หัวไชโป๊ผัด
หัวไชโป๊ผัดไข่
ตัวนี้เป็นตัวหม้อไฟของเราครับ
อันนี้คือน่าทานมาก
เปิดได้เลย
นี่ พี่ไก่
ต้มปูครับผม
ปู
ปู
พี่ไก่พี่กบโชว์นิดนึง
ปูเป็นตัวอย่างนี้เลยครับปูม้าเป็นตัวแบบนี้เลยครับ
นี่คุณมาดู
ว้าย
แล้วก็ใส่ไข่เค็มด้วยนะครับ
ต้องชิมแต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนนะคะ
ค่ะ
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนพี่กบ
ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ร้านตั้งอยู่ตรงถนนพังงานะครับบ้านเลขที่2/13นะครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่
เบอร์โทรศัพท์
เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง
โมงคะ
4 ทุ่มครับทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดครับเบอร์โทร 098 ครับ 856 6656 นะครับ
เอาไหม
เอาเลยไหม
เอาเลยไหมครับ
มา
มาต้องลองเลย ละมุนมาก
ความหวานของข้าวความเค็ม
ปู
มันลงตัวพอดีเลยอ่ะ
ปูแล้วมีกลิ่นของปูออกมาพี่
ของปูหอม
มันมีน้ำของปูออกมาทำให้ข้าวต้มยิ่งแบบดูพรีเมียมขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ ขอบอกอร่อยค่ะ
คืออร่อยในแบบของแบบ
อร่อยในแบบของข้าวต้มปู
ของมันเลยอ่ะจริงจริง
ซึ่งไม่เคยรับทานค่ะ ที่นี่ที่แรกและที่เดียวด้วยนะคะ
จริง
ขออนุญาตตักหมูแดงให้เลยนะครับ
นี่พี่ฉ่ำมากพี่ไก่กินได้เลย
ได้ครับ ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคจ้ะ
ฉ่ำมาก
คนละชิ้น
นี่ค่ะ ใช่เลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช้ส่วนไหนของหมูครับ
สันคอครับ
สันคอเลย
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นหมูที่ไม่แห้ง
ค่ะ
ครับ
มันมีความฉ่ำ
ไม่กระด้างเลยสักนิดเลย
ของความเป็นหมู
จริงเปิดมาแค่2เมนูนี้ก็ หัวใจพองโตแล้วมาเที่ยวภูเก็ต
พองโตแล้วมาภูเก็ตแล้วแบบ
มาภูเก็ตครั้งนี้ถึงอีกแล้วอ่ะ
ถึงอีกแล้ว
สไตล์ใช้ด้วย
ลดราคาน่ารักด้วยนะครับ
เหรอคะ
เอาราคาน่ารักเลยพี่
ครับราคา
ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับพี่
โห80
80 เข้ามานี้ได้แล้วโอ้โห
ได้ครับ
ได้เมนูแล้วว่ะ
โอ้
จริงครับ
หลักสิบคุณผู้ชม
หลักสิบนะคะสามารถทานได้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่มาที่ลูกชิ้นดีกว่าไหมครับพี่
ลูกชิ้นได้ครับ
ลูกชิ้นปั้นเองด้วย
ปั้นเองครับ
ทำเองเลยนะคะ
ใช่ครับ
เนื้อละเอียดมี
มี texture นะ
texture เนื้อละเอียดเรื่องหนึบหนึบหนึบ
ครับ
ในความเป็นลูกชิ้น น้ำจิ้ม รสจัดจ้านค่ะเข้ากันได้ดีมากมาก
ใช่ ใช่ค่ะมาเมนูต่อไปดีกว่า
แนะนำหัวไชโป๊
หัวไชโป๊ครับ กรอบ หอม
ใช่
ความ มันไม่หวานแล้วก็ไม่เค็มจนจัดจ้านจนเกินไปมันละมุน
ใช่ แล้วมีไข่อีกเนาะ
ปลายของข้าวต้มมันพอดี
มีไข่มาเคลือบอีกเหรอพี่มันแบบมันอร่อยเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเมนูนี้บ้างดีกว่านี่อยากกินอันนี้มากพี่ไก่
ใช่เผือก
มันดูแซ่บมาก
ขอซดน้ำหน่อยได้ไหมคะ
มันเหมาะกับเรามากนี่
ลองเลยครับพี่ ตามสไตล์ของที่ร้านคือต้องแซ่บไว้ก่อน
แซ่บจริง
แซ่บเลย
จี๊ดจ๊าดจริงๆรสจัดจ้าน
แล้วนัวมากนัวมาก
อร่อย
อร่อยมาก
มา
พี่ไก่
โอ้ย
ของหวานมาแล้ว
โอ้โหวันนี้คือจากร้านเถียนเถียนนะคะนี่ค่ะโอเอ๋ค่ะนี่
โอเอ๋ครับ
โอเอ๋วลิ้นจี่น้ำผึ้งมะนาวครับ
โอเอ๋ลิ้นจี่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ มาที่ร้านนะคะนี่ทานของคาวแล้วก็ของหวานได้เลย อันนี้อะไรครับพี่กบขา
อันนี้
นี่
พุดดิ้งมะพร้าวเผาครับ
โอ้โห มา
จัดแต่งสวยมากเลยนะครับเนี่ยขอบคุณครับพี่
ขอบคุณ
เมนูนี้สำหรับหน้าร้อนคือกินแล้วตื่นสดชื่นและใส
โอเอ๋วนี่มันเป็นพืชอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
โอเอ๋วทำจากลูกมะเดื่อครับมันเป็นปุ๋ย
อร่อยมากพี่ไก่เอาจริงๆหนูมาภูเก็ตหลายรอบแล้วเป็นโอเอ๋วที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา
จริง
ครับ
เพราะว่า
ขอบอกเลยอร่อยจริง
ที่มันอร่อยมันมีความ
มันมีความหนึบความหอมของลิ้นจี่
แล้วน้ำผึ้งมะนาวพี่ทำดีมาก
พอดี
มันเลยเข้ากันปกติเราจะทานแต่กับน้ำแดงอย่างเงี้ยนะคะนึกออกไหมครับต้องลองเลยเมนูนี้ตบมือเลยอ่ะพุดดิ้งก็เลิศอ่ะดูลองดูขอสักคำหนึ่งไม่ได้แล้วไหนๆมาร้านนี้นะคะ
พุดดิ้งใช้น้ำมะพร้าวเผาเป็นส่วนประกอบเลยครับมันจะมีความหอมมะพร้าวเผา
ผู้ดีมาก
มันหอมมะพร้าว แล้วก็มีความกลมกล่อมมันไม่หวานมาก
อร่อยขนาดนี้นะคะ เราต้องมอบป้ายการันตี พร้อมกับลายเซ็นพี่ไก่วรายุสดๆกันตรงนี้เลยค่ะ
ให้ตรงนี้เลยค่ะ
เพื่อเป็นการการันตีนะคะ ว่าร้านเถียนเถียนและร้านมาดามลิ้นจี่อร่อยจนเราต้องยกนิ้วนะคะ เราขอมอบป้ายการันตีความอร่อยนะคะ จากรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
มาแล้วจ้ายะหยา
จะบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาฝากมาบอกว่าถ้าเจอคุณผัดไทยบอกวันนี้อัดเทปกับคุณผัดไทย ก็เลยเอาอาหาร
อุ๊ย
จากร้านเทียนเทียนมาฝาก
ขอบพระ
กับแม่ลิ้นจี่มาฝาก
คุณค่ะ
จะเป็นข้าวต้มนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ให้หนูก็ต้องวางตรงนี้สิ
วันนี้ฉันแต่งชุดสวยไหม
สวย
นะ
ยะหยา
ใช่นะคะวันนี้รายการเราสนุกมาก น้องมาแขกรับเชิญก็น่า
น่ารักสมใจ
เจ้าของร้านคุณกบก็หล่อ
อือหือ
โอ้โหวันนี้มีความสุขกับคนดูกับเราเป็นพิธีกรทั้งคู่ก็มีความสุขพร้อมกับคนดูทางบ้าน
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ถ้าเกิดว่าพวกเราทำด้วยความสุขนะคะ เราก็จะถ่ายทอดสิ่งดีๆ อย่างเงี้ยสู่คุณผู้ชม ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะที่รอดูทุกวันอาทิตย์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แม้ว่าวันนี้จะหมดเวลานะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลา8:15 นะคะ ทางช่อง 3
กด 33 นะคะ ในรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูเห็นเลือกวิกมาจะให้เหมือนหนูใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วของจริงเลย
งั้นลองถามพี่ชายหนูอ่ะใช่ไหมให้เป็นไหมพี่
ตกลงจะให้เป็นพี่สาวหรือจะให้เป็นเมียเธอ แล้วเราห่วงพี่ชายไหมพี่ชายมีแฟนยังเนี่ย
มีแล้ว
ว้าวใครล่ะ
คือ
ปล่อยกูเถอะกูอยากมีเมียปล่อยกูเถอะกูอยากมีเมีย
กูนะกูจะมีเมีย
เขาทำงานอะไรอ่ะ
เขาเป็นวิศวะ
โดนทักหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าทำไมวิศวะไปเป็นเชฟเถอะ
เชฟดีกว่าใช่ไหม
และที่ผ่านมาเขาเคยพาผู้ชายของเขามาให้เราดูตัวบ้างไหม
อร่อย
ไก่ย่างนมสดเอามาเลยค่ะ เป็นจานพิเศษและเมนูเด็ดของที่นี่
ใช่ค่ะ
นะคะ นุ่มจริง
นุ่มจริง
นุ่มจริง ไม่ได้ลิงหลอกเจ้า นุ่มจริงๆ อร่อยจริงๆ
ค่ะ